แม่
มะนาวลูกกลับไปรับมรดกกับแม่ดีกว่าไอ้บริษัทนั้นอ่ะมันมีดีอะไรฮะ
แม่หนูทำธุรกิจร่วมกับแฟนของหนูไม่ว่าจะลำบากมากแค่ไหนเนี่ยหนูไม่ยอมแยกกับเขาเด็ดขาด
มันสนใจทรัพย์สินของลูกมากกว่า
แม่แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะเขาไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของหนูหรอกนะหนูไปก่อนนะบ๊ายบาย
มะนาวมะนาว มะนาว
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะรีบแก้แผนงานให้เร็วที่สุดเลยค่ะ บริษัทชินกรุ๊ปมีแผนที่จะร่วมงานกับทางเราถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จได้รับโบนัสกันทุกคน
เก่งมากเลยครับคุณมะนาวพวกเราจะได้รับโบนัสกันแล้ว
มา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 ดูงานกันก่อนดีกว่า
บอสคะแค่คุณมะนาวเขาไปกินข้าวกับลูกค้าเนี่ยก็ได้เงินสองล้านมาจากบอสแล้วเหรอคะมันไม่ง่ายไปหน่อย
พูดอะไรของคุณเนี่ยยังไงเขาเป็นแฟนผมนะ
ก็เพราะสาเหตุนั้นล่ะค่ะที่ทำให้คนอื่นมองว่าคุณน่ะเกาะผู้หญิง คุณต่างหากล่ะคะที่เป็นบอสอะ ทำไมความดีความชอบทั้งหมดอะต้องตกเป็นของมันแค่คนเดียวด้วยล่ะคะ
ได้ข่าวว่าหัวหน้ามะนาวคุยโปรเจกต์ใหญ่สำเร็จอีกแล้วนะบอสก๊อฟนี่โชคดีจริงๆเลยมีแฟนเก่งแบบนี้
เออพี่ก็ว่างั้นแหละมะนาวเก่งมากเลยนะพี่ว่าบริษัทเนี้ยควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นของมะนาวได้แล้ว
พี่อย่าพูดเสียงดังสิ
ก๊อฟ แผนงานที่ร่วมกับบริษัทชินกรุ๊ปเป็นยังไงบ้างมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
แผนงานมันง่ายเกินไปเอาไปแก้มาใหม่
แต่ทุกคน
บอกให้เอาไปแก้ใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ งานช่วยแบบนี้จะกล้าให้ลูกค้าดูอีกเหรอ
โอเค เดี๋ยวฉันจะแก้ใหม่
แล้วอีกอย่างเนี่ย เงินโบนัส cancel ไปก่อน
แต่ที่ทุกคนยอมทำงานหนักครั้งนี้ก็เพื่อโบนัสเลยนะจู่ๆจะมายกเลิกกัน
แต่เธอเป็นคนพูดเองนะ ฉันไม่ได้เป็นคนพูด แล้วอีกอย่างบริษัทเราต้องการเงินหมุนอะไรสำคัญกว่าการเงินเธอน่าจะรู้นะเพราะเธอเป็นหุ้นส่วน
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
นี่
เรื่องโปรเจกต์ฉันจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะเงินโปรเจกต์ทั้งหมดยี่สิบล้านเป็นของคุณแต่เพียงคนเดียวค่ะ
แต่แค่นั้นมันไม่พอ ถ้าทำให้มะนาวเนี่ยไม่มีที่ยืนในบริษัท
เมื่อไหร่หัวหน้ามะนาวจะมาเนี่ย ลูกค้าใกล้จะมาแล้วด้วย
เวลาสำคัญแบบเนี้ยทำไมมาสายอีกอะ
เรื่องแผนงานที่คุยกันวันนั้นเนี่ยก๊อฟดูไปหน่อยขอโทษนะ
เข้าใจที่ทำไปก็เพื่อบริษัททั้งนั้นแหละ ส่วนเรื่องโบนัสอ่ะ
เราไม่คุยเรื่องงานกันดีกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบของเราครบสามปีแล้วนะ มาดื่มฉลองกันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย ฉันลืมได้ไงเนี่ย มีนัดคุยงานโปรเจกต์กับลูกค้า โอ้ยซวยแล้ว
ใจเย็นก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวก๊อฟให้นัตตี้เนี่ยไปคุยแทนให้
ไม่ได้อ่ะ ฉันอยากให้งานโปรเจกต์นี้สำเร็จเพื่อคุณเลยนะ ขอตัวก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวสิ
ก๊อฟในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วนะ ลูกค้ายอมร่วมงานกับเราแล้ว
รีบนอนหน่อยนะช่วงนี้นอนดึกทุกวันเลย
ลูกค้าให้ความสำคัญกับแผนงานนี้มาก ฉันยังนอนไม่ได้อะ
ยังไงก็สู้ๆนะที่รัก
บอสคะ ตอนนี้โปรเจกต์ของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วอะตารางเงินก็ออกมาแล้ว แล้วโบนัสที่ตกลงกันไว้ล่ะคะ
ตอนนี้ บริษัทต้องการเงินหมุนเวียนเรื่องเงินโบนัสเนี่ยขอแคนเซิลไปก่อนกันแล้วกันคุณมะนาวเนี่ยก็เห็นชอบแล้วด้วย
เฮ้ยคุณมะนาวทำแบบเนี้ยแกล้งกันชัดๆเลยนะ
ใช่ แบบเนี้ยมันก็ขายฝันพนักงานชัดๆเลยนะคะ
ฉันบอกไปว่าฉันไม่เห็นด้วย ฉันไปตอบตกลงตอนไหน
นี่มะนาวเคยคิดบ้างไหมว่าตอนนี้บริษัทมันพัฒนายากขนาดไหน
พัฒนาบริษัทมันยาก หรือว่าคุณไม่อยากจ่ายกันแน่
นี่
บอสคะ บอส บอสเป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่อีมะนาว แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย บอสทำเพื่อแกขนาดเนี้ย แกยังกล้าคิดจะฮุบโบนัสไปคนเดียวอีกเหรอ ทุกคนคะ นี่คือหลักฐานค่ะ ว่ามะนาวเนี่ยคิดจะเก็บโบนัสของพวกเราเพื่อหมุนเงินบริษัทตอนขาดทุนค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ยมะนาวแอบยักยอกเงินเหรอ
ถึงว่าตั้งใจทำโปรเจกต์นี้จังอะ ที่แท้เนี่ยก็จะเก็บผลประโยชน์ไว้แค่คนเดียวไง
ก๊อฟเราสองคนช่วยกันสร้างบริษัทนี้ขึ้นมา แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องยักยอกเงินบริษัทด้วยล่ะ
ใครจะรู้เราว่าบ้านแกเป็นยังไงอะแกอยู่กับบอสฉันมาตั้งหลายปี ไม่เห็นจะพาไปเจอครอบครัวเลย ไม่รู้ว่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎหรือเปล่า
มะนาว เห็นแก่ที่เราเคยรักเธอแต่เธอไม่เคยเห็นค่ามันฉันไล่เธอออก
เพื่อเงินยี่สิบล้าน พวกคุณถึงกับสร้างหลักฐานปลอมๆขึ้นมา ถือว่าฉันตาบอดก็แล้วกัน เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่
ถึงแม้ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจะคุยกับลูกค้าสำเร็จแล้วแต่บริษัทชินกรุ๊ปเนี่ยเป็นบริษัทที่เอาใจยากมากถ้าแผนงานของเราครั้งนี้ไม่ผ่าน ก็ยกความผิดให้กับมะนาวก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ เราคือ เป็นเธอได้ไง
ฉันบอกแล้วไง เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่
ฟังก็อธิบายก่อนนะ
บอสกอฟคะ ฉันชอบหน้าของคุณเมื่อวานมากเลยอะ เสียใจด้วยนะคะ โปรเจกต์ของคุณไม่ผ่าน ใส่หัวออกจากบริษัทฉันได้แล้ว ยินดีด้วยนะคะ พวกคุณได้ลูกห้าคนค่ะ
เออ
ที่รัก ที่รักที่รักโอเคไหมคะ
โอเคค่ะเมื่อกี้พี่แค่หูแว่วอ่ะ คุณหมอเขาบอกว่าเราท้องครั้งเดียวได้ลูกตั้งห้าคน
อ๋อใช่ค่ะ พวกคุณเนี่ยได้ลูกแฝดห้าคนเลยนะคะ
ไม่จริงอะหมอ
จริงสิคะ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ โอกาสที่จะมีลูกแฝดห้าคนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้ครับ ผมอยากมีลูกคนเดียวไม่ได้อยากมีห้าคนซะหน่อย
แต่มันเป็นไปแล้วนะคะ พวกคุณทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
ที่รัก แต่หนูว่าเราสองคนเนี่ยสามารถเลี้ยงลูกของเราได้เนอะใช่ไหมคะ พี่บอส
อะ อะไรคะ
พี่จะไปไหนเนี่ย กลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เปล่าจ้ะพี่แค่จะออกไปข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์เพราะว่าข้างในมันอบอ้าวเหลือเกินโอ้ร้อน
แต่หนูอยากให้พี่เนี่ยอยู่กับหนูตรงนี้ พี่บอส
ครับ เออ
หนูก็แปลกใจไม่ต่างจากพี่หรอกนะแต่เราสองคนเราช่วยกันแก้ปัญหาสิไม่ใช่วิ่งหนีปัญหาแบบนี้
ขอโทษครับ
อืม หนูรู้นะว่าการที่เราจะเลี้ยงเด็กห้าคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกแต่หนูก็มั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยจะสามารถเลี้ยงลูกของเราได้แน่นอนเพราะว่าหนูรักพี่แล้วพี่ก็รักหนูเหมือนกัน พี่บอสพี่เคยสัญญากับหนูไม่ใช่หรอว่าถ้าหนูท้องลูกให้พี่เนี่ยพี่จะขอหนูแต่งงาน
อ๋อใช่จริงด้วยโชคดีมากนะที่แค่ขอยังไม่ได้แต่งจริงซะหน่อยดูแลเองแล้วกันไอ้ลูกเนี่ย
เดี๋ยวสิ พี่จะไปไหนนะคะ
ก็ไปที่อื่นไงพี่ก็แค่อยากมีชีวิตเหมือนคนอื่นเขาพี่ไม่ยอมทิ้งหน้าที่การงานเพื่อไอ้เด็กแฝดนรกห้าคนนี้หรอกนะ
ถ้าพี่กล้าก้าวเขาไปแต่ก้าวเดียวเนี่ย เราขาดกัน
ก้าวเดียวขาดกัน
อืม
ไปดีนี่แน่จัดให้
ระวังลื่นนะคะแม่บ้านเพิ่งถู ฟื้นไป
พี่บอส
พี่บอส พี่บอส พี่บอส พี่บอส
ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้อ่ะ
พี่บอส พี่บอส
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน
เอ้า ถามแปลกๆ ตื่นที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละครับคุณตา
เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งอายุสามสิบเองนะ
ถ้าคุณตาหมายถึงเมื่อห้าสิบปีที่แล้วก็คงใช่นะครับ ผมว่าสมองคุณตาน่าจะฟาดพื้นแรงไปหน่อยอ่ะ ความจำก็เลยเสื่อม งั้นคุณตาลองดูนี่นะครับ
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ ทำไมฉันจำเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ
เป็นไปแล้วครับ ก็เพราะแบบนี้ไงครับ ผมถึงต้องเก็บอัลบั้มรูปของคุณตาเอาไว้ เพื่อไว้เตือนความจำของคุณตาครับ ดูอย่างรูปนี้ครับ รูปตอนที่คุณตาอายุครบสามสิบ ส่วนรูปนี้ก็ตอนอายุครบห้าสิบ แล้วก็รูปล่าสุด อ๋อ ผมจำได้แล้ว นี่น่าจะเป็นวันเดียวที่นาซาย้ายคนขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ได้สำเร็จ แต่คุณตาคงไม่ได้ดูอะครับ เพราะว่ามัวแต่ฉลองวันเกษียณอยู่
แล้วถ้าฉันทำงานหนักขนาดเนี้ย ทำไมฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อผมลืมไปครับ คุณตาไม่ได้อยู่คนเดียว คุณตามีนี่ครับ เกียรติบัตรพนักงานดีเด่นครับผม
แล้วครอบครัวฉันนะ ฉันมีครอบครัวหรือเปล่า
Happy birthday to you ครับเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนครับเนี่ยอ๋อนี่ใช่ห้องคุณเชหรือเปล่าครับพอดีครอบครัวเขาฝากของขวัญมาให้ผมเอ๊ะไม่ใช่ให้ให้คุณเชครับเต็มเลย
อ่า หมอครับ คุณเชอยู่ห้องข้างๆครับ
ฮะ อยู่ห้องข้างเหรอ
นี่คุณบอสครับ
อ๋อ นี่คุณบอสพูดโดดเดียว <laughs> คุณครับขอโทษทีนะครับพอดีผมน่าจะเข้าผิดห้องอ่ะ <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ
แล้วภรรยาผมล่ะครับ ภรรยาผมชื่อไข่มุกเขากำลังตั้งท้องเลยครับ ผมยังได้จดหมายเขียนถึงเขาครับ
คุณตาเพิ่งจะเขียนไปเองนะครับ และปกติเนี่ย คุณตาก็เขียนทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครตอบกลับมาเลย แม้แต่คนเดียวครับ แล้วจดหมายที่คุณตาเขียนทุกฉบับเนี่ย ก็โดนตีกลับมาหมดเลยครับ
งั้นก็แสดงว่า มีแค่เกียรติบัตรแล้วก็เตียงที่อยู่ข้างผมตลอดเวลาเลยครับ
อืม จริงๆ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่เกียรติบัตรนะครับ เพราะผมคงต้องขอเอาเตียงคืน
ทำไมครับ
ดูสัญญาณชีพจรสิครับคุณตา ผมว่าคุณตาไม่น่ารอด
พี่บอส พี่บอส พี่บอส
เกิดอะไรขึ้นนะ แล้วพี่อยู่ที่ไหนเหรอ
ก็ พี่ล้มหัวฟาดพื้นนะสิตอนที่พี่รู้ว่าเราสองคนเราจะมีลูกห้าคนน่ะ
พี่ยังไม่แก่ใช่ไหมไข่มุก
หึ
พี่ยังไม่ได้ใกล้ตายใช่ไหม
เออ
เออหมอคิดว่าสมองของเขาน่าจะกระทบกระเทือนหนักเกินกว่าที่คิดอะค่ะ
พี่รัก หนูรู้นะว่าพี่เครียดมากอ่ะ พี่เองก็ไม่ได้อยากจะมีลูกห้าคนใช่ไหมล่ะ
ทำไมคิดแบบนั้นนะ ต่อให้หนูมีอีกสิบคน พี่ก็อยากอยู่กับหนูนะ ดีกว่าอยู่กับไอ้เกียรติบัตรหน้าโง่นั้นนะ
หึ เออ เกียรติบัตรอะไรเหรอพี่บอส พี่บอส คุณหมอคะ
เดี๋ยวหมอส่งเขาไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็สแกนสมองเลยดีกว่านะคะ
ค่ะคุณหมอ